บอกแล้วชาวเมียนมาก็คงจะทราบกันดีครับ ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถวัดโกรกกรากนะครับ อีก 200 บาทครับ สาธุสาธุสำหรับท่านใดได้จอดยานยนต์มานะท่านที่จะมาร่วมทำบุญ นะตามกำลังศรัทธาประสาทะเดี๋ยวอีกสักครู่ ก็จะได้มีรายชื่อรายนามประชาสัมพันธ์เป็นการอนุโมทนาบุญ ให้สำหรับท่านที่เดินทางมาร่วมบุญหรือบางคนบางท่านนะสะดวกในการที่จะได้ร่วมบุญนะฮะได้ร่วมบุญตามอัธยาศัย หรือจะมาแจ้งความประสงค์เจตจำนงกับคณะกรรมการของเราได้ เราจะได้เขียนชื่อนามสกุลต่างๆนะครับ เพื่อให้พี่น้องทุกท่าน ได้ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณมนัส คุณมณิสานะร่วมทำบุญ สาธุสาธุอนุโมทามิทางมาร่วมสร้างบารมีกัน
มีบัตรมีตั๋วขึ้นเลยจ้า ไปรอบนี้การแสดงซื้อบัตรแล้วขึ้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอรอบนะ ซื้อบัตรได้เลยนะคะซื้อบัตรแล้วขึ้นได้เลย ใครเล่าไม่เข้าเราเห็นของจริงนะคะ ต้องดูต้องดู เดี๋ยวจะ ดูการแสดงเชิญค่ะ บอกแล้วผิดและพลาดหวังมาเอาสตางค์คืนไปได้เลยของแถมกำลังจะเทแล้ว เราจะได้เห็นซื้อบัตรซื้อตั๋วเชิญค่ะ
ยังไม่สุดยังไม่สุด
ต้องใส่ถังซื้อบัตรตรงนี้เลยจ้า
สไปเดอร์แมน
ไม่ต้องใส่ถังมอเตอร์ไซค์ใส่ถัง จ้า
อีกทีรอบนี้ให้อีกที รอบใหม่เดี๋ยวตัวเลยครับรอสักครู่
มาถึงแล้วอย่าเพิ่งไปไหน มาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่พระอุโบสถ งานประจำปีนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับสำหรับสาธุชนคนใจพัดหลงนะครับจากพ่อเพราะว่าคนเยอะพยายามกิจการของเล่นนะครับสามารถเข้ามาที่เลยนะครับ แน่นไปหมดเลยนะครับมีกิจกรรมมากมายให้ผ่อนคลายมีโซนหลายโซนเลยน้องเขาจะหายจากโซน แม่กระเกดนะครับบารมีหลวงพ่อปู่นะครับประชาสัมพันธ์นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับแม่พระผู้ใจบุญแม่คุณผู้ใจดีนะครับคณะกรรมการวัดทุกท่านนะครับ เศรษฐีใหญ่ใจดี
กินเหรอ
โอ้เท่าไหร่จ้ะ
นู่นต่อคิวกันเต็มอยู่
เอามาแล้วบอกแล้วคุณพ่อที่รักครับคุณพ่อที่รักแบบดีใจจังเลยเจอแล้วนะครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วน้อง หญิงเจอแล้วนี่ผมบอกแล้วว่ามาที่เนื้อนาบุญวัดโกกลางไม่ต้องห่วงนะครับ บารมีหลวงพ่อปู่บารมีหลวงปู่กลับนะครับบารมีพระครูวิสุทธิคุณปีนี้นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับเลื่อนชั้นเลื่อนลำดับเลื่อนตำแหน่งมานะครับปัจจุบันที่วัดโกกลางนะครับเป็นวัด
มันหมุนเหรอ
ที่ใกล้เรือนเคียงนะครับวันนี้มากันแล้วก็ขอเชิญนะครับกองอำนวยการนะครับซื้อธูปเทียนทองแล้วก็อย่าลืมติดทองหลวงพ่อปู่แล้วอย่าลืมติดหลวงปู่กลับนะครับหลวงปู่กลับนะครับเทียนทองมากมายนะครับ คุณวัดโกกลางแล้วทุกท่านมามีส่วนร่วมกันนะครับสร้างพระอุโบสถ อันยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาไม้สักทองนะครับแล้ววันนี้ก็ได้พักพวกส่งไลค์ส่งแชร์มาให้นะครับ ต้นแบบ ของซุ้ม ต้นแบบของซุ้มที่จะใช้ประดิษฐานองค์หลวงพ่อปู่
ดูได้ที่ราคาเสื้อผ้า
จบเจอแล้วนะครับจบเจอแล้วนะครับ
กางเกงมัดย้อมเป็นชุด
คุณพ่อเด็ก ครอบครัวมารอให้พร้อมหน้าพร้อมตา
กาง ขายาว เลือกได้สบาย
ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
เสื้อบูติกมีมากมายให้คุณเลือกแล้วนะในราคากันเอง
มาหลัก เจอแล้วมากันทั้งหมดกี่คน มา5 คนโอ้โหโชคดีนะบารมีหลวงพ่อปู่คุ้มครอง
อยากจะเก๋อยากจะเท่
ปิดทองหลวงปู่ยัง เอาปิดทองหลวงปู่กันยัง
มาเลย ร้านเก๋บูติกร้านเก๋บูติก
อร่อยปะ
เอา
เสื้อผ้าใส่เล่นให้คุณเป็นชุด
สถานที่ตำรวจภูธรนะครับสารวัตรปราบปราม
ราคาเพียง 20 บาทถึง 35 บาท
อาจำ
สารวัตรปราบปรามตำรวจ
ไม่แพง
ผ้าเขาก็ไม่นี่นะผ้าก็ดีอยู่
ภูธร จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
มาเลือกเอาเลย ขอเชิญ
ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
ผ้าก็ดี
ดีอยู่
ที่ให้ความอนุเคราะห์
ตัวเท่าไหร่
ไม่ดี
การมาดูแลรักษาความสงบปลอดภัยให้กับ
159
กิน
อาณาบริเวณวัดโกกลางแม่พระผู้ใจ
โอ้โหของเด็กเหรอะ
แม่พระผู้ใจดีพ่อพระผู้ใจดีแม่พระผู้ใจดีเชิญนะครับ
กางเกงเด็ก ถือเอาถือเอา
เจ้าภาพนะครับเจ้าพนักงานเจ้าภาพ นะครับผ้าป่าลอยฟ้าก็ดี วันนี้วัดโกกากมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับมีแต่ของดีๆคุณทุกท่านได้ เลือกเพราะจากวัดโกกากขอให้ท่านเปลี่ยนใจนะครับเพราะว่าท่านไปไหนไม่ได้หรอกครับเมื่อกี้เด็กพัดหลงยังเจอเลยขออนุโมทนาสาธุนะครับมาละขออนุโมทนาสาธุที่ทำที่ได้ที่ได้ที่ท่านร่ำรวยนะครับ
โอ้โห ร้านปลาหมึกเจ๊แขกอะ เออไม่เอาไม่เอา
ที่ทำที่ได้ ยิ่งให้ยิ่งมั่งมียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งประสบแต่ความ 5,000 บาทนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ ขอให้ครอบครัวไปนะครับมองข้างหน้ามองข้างหลังสดใส นะครับการอยู่ประการใดก็สำเร็จการความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับมาจากวันนี้วันไหนไหนก็ไม่สำคัญเท่าวันนี้ วันนี้เป็นวันเริ่มแรกของงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อปู่วัดโกกลางนะครับ
ไปแล้วค่ะ พ่อลูกสองคน จิ้งหรีดจิ้งหรีด
ก็ขออนุโมทนาสาธุขอขอบพระคุณทุกท่านผู้ใจบุญทุกท่านผู้ใจดี ทุกท่านผู้มีจิตเลื่อมใสมีใจเป็นศรัทธา
ฮะ ฮะ
ในองค์บารมีหลวงพ่อปู่วัดโกกลางนะครับบารมีหลวงพ่อปู่วัดโกกลางนั้นเรื่องลือร่ำลือไกลเลยนะครับอิทธิปาฏิหาริย์นั้นพุทธคุณนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นที่กล่าวขานกันมานานแสนนานแล้วนะครับงานประจำปีวัดไหนๆก็ไม่ดีใจนะครับแสงไฟก็ไม่เหมือนที่วัดโกกลางอย่างนี้วันนี้โชคดีแล้วท่านที่มาในวันนี้นะครับ
ตากว้างเลยเหรอ
มาถึงแล้วนะครับพระป่าลอยฟ้าก็ดี นะครับ เด็กทองหลวงพ่อปู่ก็ดีหลวงปู่กาก็ดี ก็ดีนะครับพระป่าลอยฟ้าก็ดีโองเงินโองทองก็ยิ่งดีสังฆทานก็ยิ่งมากดีนะครับมาแล้วไม่อย่าลืมนะครับมาไหว้
รองเท้านะคะ ไปดีเดินดีพ่อ เดินอีกรอบนึงก็จะหิวข้าวแล้วเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมลูก เดินอีกรอบนึงก็หิวข้าวใช่ปะ โอ้หน้านี่อย่างมอมเลยเลิกเรียนมายังไม่ได้เปลี่ยนชุด สุดแล้วพ่อสุดแล้ว
ရှင်ဒီလိုမျိုးဆောင်စီကူပလက်ချို
แต่โบสถ์ไม่ได้นี้นะครับโบสถ์
เอา น้ำแก้วร่วงแล้วเนี่ย อย่าแย่งกันซื้อจ้ะ ไปเดิน เตย น้ำใบเตย เดินลง เนี่ย ซอยที่ว่าจะขายเมื่อกี้ เดินเยอะอยู่นะ เดินเบียดเบียดกัน เห็นไหม เสื้อกีฬา
20 บาทครับ ชีวิตครับ
ไป
แม่ มีน้ำหอมแมวด้วย
ลองฉีดได้ น้ำหอมแบรนด์ มีหลากหลายให้เลือกสรร แมวก็มี
ของเรา
ไม่จับเหรอ
จับได้
ไปเดินเดิน เต็มแล้ว